แปด ประโยชน์แตงกวาที่ควรต้องกินสวัสดีกับเพื่อนๆทุกคนครับผมนายโจหน้าไฟหายได้ด้วยอาหารสุขภาพครับวันนี้ครับก็มีความรู้ครับสาระดีๆครับมาแบ่งปันกับเพื่อนๆอีกแล้วครับผมแตงกวานะครับผม กินกับเครื่องเคียงต่างๆได้เกือบทุกเมนูเลยครับไม่ว่าจะเป็นเมนูยำเมนูผัดเมนูทอดครับรู้แล้วครับก็มีเครื่องเคียงเป็นแตงกวาและเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าแตงกวามีประโยชน์อะไรกันบ้างครับก่อนที่จะไปฟังว่าประโยชน์ของแตงกวามีอะไรกันบ้างก็อยากให้เพื่อนๆนะครับกดติดตามกด ซับสไครบ์ ครับเพราะว่าความรู้ครับสาระดีๆครับจะมีมาแบ่งปันกับเพื่อนๆในทุกๆครั้งนะครับตามผมมาเลยว่าผักที่กินคู่กับอาหารต่างๆก็คือเจ้าแตงกวามีประโยชน์อะไรกันบ้างครับเพื่อนๆหนึ่ง ควบคุมความดันโลหิตสูงครับใครที่เป็นความดันโลหิตสูงแนะนำทานแตงกวากันเลยครับเพื่อนๆในแตงกวาครับ มีโพแทสเซียมครับแล้วก็แมงกานีสแร่ธาตุนะครับที่มีคุณสมบัติครับที่ช่วยควบคุมความดันโลหิตและก็ปรับสมดุลสารอาหารในร่างกายของเราครับส่วนแมกนีเซียมครับในเจ้าแตงกวาครับก็ช่วยส่งเสริมระบบ การไหลเวียนของเลือดให้เราดีขึ้นครับแล้วก็ทำให้ระบบเลือดของเราทำงานเป็นปกติครับแนะนำให้ทานแตงกวาเลยครับเพื่อนๆทุกคน สอง ช่วยบำรุงผิวครับแค่เราแตงกวาหั่นเป็นแผ่นบางๆนะครับ แล้วก็แปะที่ผิวของเราครับช่วยครับลดรอยแดงอาการบวมและอาการระคายเคืองจากการโดนแดดเผาครับอีกทั้งครับแตงกวานะครับยังอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆนะครับเช่นวิตามินซี ที่นะครับสามารถช่วยต้านการเสื่อมเซลล์ของผิวหนังของเรา และลดโอกาสการเกิดริ้วรอยครับช่วยบำรุงผิวพรรณของเราด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคน สาม ช่วยในการลดน้ำหนักครับคนที่กำลังลดน้ำหนักหรือควบคุมอาหารอยู่ครับแนะนำแตงกวาเลยครับเพื่อนๆในแตงกวานะครับผม มีปริมาณแคลอรี่ที่ต่ำครับแล้วก็มีใยอาหารที่สูงครับอีกทั้งครับยังมีน้ำในปริมาณที่มากครับเพื่อนๆการกินแตงกวาครับจะช่วย ให้เรารู้สึกอิ่มได้นานครับทำให้นะครับเราลดการกินได้น้อยลงครับแล้วก็ช่วยในการควบคุมน้ำหนักได้ด้วยครับผมแค่เราเอาแตงกวากินคู่กับเมนูอาหารต่างๆก็จะลดปริมาณให้เราทานอาหารต่างๆได้น้อยลงครับแล้วก็สามารถควบคุมการกินได้อีกด้วยครับเพื่อนๆอีกป้องกันโรคกระดูกพรุนครับ แตงกวานะครับมีแร่ธาตุต่างๆสำคัญแก่ร่างกายของเราครับในแตงกวามีธาตุเหล็กธาตุฟอสฟอรัสแคลเซียมวิตามินอ ีครับล้วนแล้วครับมีส่วนช่วยบำรุงกระดูกและฟันของเราให้แข็งแรงครับดังนั้นครับเราควรทานแตงกวากันให้บ่อยๆนะครับเพื่อนๆ ห้า มีสารต้านอนุมูลอิสระครับที่อยู่ในแตงกวาของเราครับ เป็นผักครับที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระครับ อย่างเช่นสารฟลาโวนอยด์แทนนิน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระครับที่มีคุณสมบัติครับยับยั้งเซลล์ต่างๆที่เป็นอันตรายต่อร่างกายของเราครับที่จะส่งผลให้เกิดโรคเรื้อรังครับ อย่างเช่นโรคมะเร็ง โรคหัวใจหรือว่าโรคเบาหวานครับ ที่ช่วยต้านการอักเสบต่างๆได้อีกด้วยนะครับเพื่อนๆที่จะนำไปสู่โรคข้ออักเสบหรือภาวะการอักเสบต่างๆที่จะก่อให้เกิดโรคได้นะครับเพื่อนๆ หก ป้องกันภาวะขาดน้ำครับ ใครที่ออกกำลังกายหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆที่เสียน้ำเยอะนะครับ สำหรับครับคนที่ชอบออกกำลังกายหรือทำกิจกรรมต่างๆครับ แตงกวาครับช่วยทดแทนน้ำที่ร่างกายสูญเสียได้ครับ อีกทั้งครับแตงกวามีฤทธิ์เย็นอีกนะครับ เพื่อนๆจึงช่วยให้ร่างกายของเราเย็นขึ้นหลังจากออกกำลังกายหรือทำกิจกรรมต่างๆนะครับ เพื่อนๆก็แนะนำให้ทานแตงกวาสดหรือว่านำแตงกวามาปั่นเป็นน้ำผักผลไม้ก็ได้นะครับเพื่อนๆ เจ็ด ป้องกันโรคอัลไซเมอร์ครับและบำรุงสมองของเรานะครับเพื่อนๆ ในแตงกวาครับ มีสารนะครับที่ชื่อว่าไฟเซตินครับเป็นสารที่ช่วยต้านการอักเสบดีต่อสมองและระบบประสาทของเราครับช่วยในเรื่องความจำป้องกันโรคอัลไซเมอร์ได้ดีมากๆเลยครับผมว่าเป็นสารชนิดเดียวครับที่มีในสตรอเบอรี่แอปเปิลและลูกพลับครับแต่ถ้าเพื่อนๆครับไม่สามารถหาซื้อได้ครับก็สามารถใช้เจ้าแตงกวาครับช่วยบำรุงสมองบำรุงประสาทและก็ลดอาการอัลไซเมอร์ได้นะครับเพื่อนๆ แปดช่วยในการขับถ่ายครับ การกินแตงกวาครับช่วยให้ลำไส้ของเราเคลื่อนไหวได้อย่างเป็นปกติครับการขาดน้ำครับเป็นปัจจัยเสี่ยงหลักที่ทำให้เกิดอาการท้องผูกนะครับเพื่อนๆเพราะ มันไปเปลี่ยนความสมดุลของน้ำในร่างกายครับทำให้การขับถ่ายลำบากขึ้นแตงกวาครับมีน้ำมากและก็ทำให้เกิดภาวะอิ่มน้ำครับการที่ร่างกายอิ่มน้ำอยู่เสมอครับก็จะทำให้การขับถ่ายครับได้ดีแล้วก็ป้องกันท้องผูกและก็ช่วยลำไส้ของเราทำงานเป็นปกติด้วยครับเพื่อนๆแค่ทานแตงกวาบ่อยๆหรือว่าในทุกๆมื้อนะครับเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างครับกับประโยชน์ของแตงกวาครับรู้แล้วนะครับก็ทานแตงกวาให้ได้ในทุกๆมื้อนะครับจะทำให้เราสุขภาพดีและป้องกันโรคต่างๆและบำรุงผิวพรรณของเราอีกด้วยนะครับเพื่อนๆก่อนจะนำมาทานกันก็อยากให้เพื่อนครับล้างให้สะอาดเพื่อป้องกันยาฆ่าแมลงต่างๆครับ เพราะว่าไหนๆก็กินแล้วครับเราก็ต้องดูแลใส่ใจในการล้างด้วยนะครับเพื่อนๆและคราวหน้าครับผมก็จะมาแบ่งปันความรู้สาระดีๆอีกในครั้งต่อไปครับเพื่อนๆทุกคน